โรงเรียนบ้านตับเต่าหนองเทาสามัคคี ตั้งอยู่เลขที่ แปดสิบสี่ หมู่ ห้า ตำบลหนองเทาใหญ่ มีนายปกรณ์ โพธิราชเป็นผู้อำนวยการ นางสาวนภสร สมศรีแพงเป็นรองผู้อำนวยการ ครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบสี่ คน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง คน สีประจำโรงเรียน เขียวขาว คำขวัญประจำโรงเรียน ความรู้คู่คุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบ้านตับเต่าหนองเทาสามัคคี ยินดีต้อนรับคณะติดตามการดำเนินงานตามนโยบายด้านการศึกษาของผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมสู่การปฏิบัติ นำโดยนางสาวภัทรมาศ ภวศิริกุล รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขตหนึ่ง ในการติดตามการขับเคลื่อนยกระดับคุณภาพการศึกษา สิบห้า นโยบาย ดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนบ้านตับเต่าหนองเทาสามัคคี มีการจัดสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียน และการปรับภูมิทัศน์ให้น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน โดยปรับปรุงทาสีห้องเรียน ตกแต่งห้องเรียน อาคารเรียน อาคารประกอบ ให้มีความปลอดภัยและน่าใช้ สอง ความปลอดภัยของระบบไฟฟ้าภายในโรงเรียน ส่งเสริมให้ครูมีการอบรมช่างไฟฟ้าเบื้องต้น และมีการแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบระบบไฟฟ้าภายในโรงเรียน ทุกภาคเรียน สาม การแต่งกายได้มีการส่งเสริมให้แต่งกายตามระเบียบ และรณรงค์ให้มีการแต่งชุดผ้าไทย สี่ ส่งเสริมและพัฒนาสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนของครู ใช้เทคโนโลยีในการปฏิบัติงาน รวมถึงส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม การออม และนำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนากับชุมชน ห้า มีการขับเคลื่อนนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการลงสู่การปฏิบัติ
โรงเรียนบ้านตับเต่าหนองเทาสามัคคี โรงเรียนดี กีฬาเด่น ยึดคุณธรรมนำพาชีวิตคิดทำเป็น มุ่งเน้นความพอเพียงเคร่งวินัย ใส่ใจ รู้เวลา รู้หน้าที่ รู้รักษาประเพณีวิถีไทย คู่เทคโนโลยี ไอทีก้าวไกล ยึดมั่นในสถาบันชาติศาสตร์กษัตรา เปี่ยมปัญญาความรู้คู่คุณธรรม ก้าวเดินตามวิถีปราชญ์ศาสตร์ราชา อนสมีรัตนะ
หก โรงเรียนจัดทำหลักสูตรและส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาสู่สมรรถนะที่สูงขึ้นของผู้เรียน เจ็ด โรงเรียนจัดให้มีชุดนักเรียน ชุดลูกเสือ ให้เพียงพอและเป็นไปตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ
แหล่งรวมปัญญา
แปด โรงเรียนดำเนินงานด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับนโยบายความปลอดภัยในสถานศึกษา เช่น หนึ่ง ความปลอดภัยด้านอาคารสถานที่ สอง อบรมให้ความรู้ด้านระเบียบวินัยจราจร เก้า โรงเรียนได้ส่งเสริมสวัสดิภาพและสวัสดิการนักเรียน โดยจัดทำโครงการช่วยเหลือนักเรียน ลงพื้นที่เยี่ยมบ้าน รวมทั้งจัดหาเงินทุนสนับสนุนเป็นทุนการศึกษา สิบ โรงเรียนจัดหาอาหารกลางวัน ถูกต้องตามหลักโภชนาการ และอาหารเสริมนมให้มีคุณภาพและทั่วถึง สิบเอ็ด โรงเรียนมีการปรับปรุงซ่อมแซมบ้านพักครูให้มีสภาพเหมาะสมและปลอดภัยต่อการใช้งาน
แหล่งรวมปัญญาสุขภาพดีมีพลัง ครูเป็นแบบ
สิบสอง โรงเรียนได้จัดหลักสูตรท้องถิ่น โดยนำปราชญ์ชาวบ้านมาถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้เรียน สิบสาม โรงเรียนได้ประชาสัมพันธ์ส่งเสริมการใช้แอปพลิเคชันไทยไอดีให้กับครูและบุคลากรทางการศึกษา นักเรียน และชุมชนในหลากหลายช่องทางอย่างแพร่หลาย
ชีวิตคิดทำเป็น
สิบสี่ โรงเรียนมีการพัฒนาส่งเสริมอาชีพของนักเรียนและชุมชน สิบห้า โรงเรียนสร้างความตระหนักและส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาตรวจสุขภาพประจำปี
รู้รักษาประเพณีวิถีไทย คู่เทคโนโลยี ไอทีก้าวไกล ยึดมั่นในสถาบันชาติศาสตร์กษัตรา เปี่ยม